New Social กับบัญชาชุมชัยเวทย์ใน AIS Play News นะครับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้หวังอยู่อย่างเดียวครับว่าเงินเฟ้อนั้นจะอ่อนตัวลงดอกเบี้ยก็ขึ้นช้าลงนะครับและนั่นจะทำให้อะไรครับเงินในกระเป๋าสะท้อนกำลังซื้อเนี่ยกลับมาเร็วขึ้นเพราะตอนนี้ทั่วโลกก็หวังว่าเหตุการณ์นั้นน่าจะเกิดขึ้นเร็วที่สุดนะครับจะได้กลับมาลืมตาอ้าปากเศรษฐกิจขยายตัวกันสักทีดังนั้นกำลังซื้อกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ก็กำลังพัฒนาหรือแม้แต่ประเทศที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอย่างอเมริกาหรือจีนเนี่ยนะครับต่างเขาให้ความสนใจกันตรงที่ว่าคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตจะมีกำลังซื้อเป็นยังไงกันบ้างล่าสุดนี้ผมเห็นข้อมูลจาก Consumer Affairs ในสหรัฐอเมริกานั้นไปรวบรวมมาแล้วทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าคนรุ่น Generation Z หรือ Z ซึ่งหมายถึงคนที่ตอนนี้มีอายุประมาณ 10-25 ปีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีกำลังซื้อที่ตกต่ำจริงๆนะครับ Consumer Affairs ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสำนักงานสถิติต่างๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเก็บข้อมูลมาพบว่าคนที่เป็นคน Gen Z ในอเมริกาเนี่ยนะครับมีกำลังซื้อน้อยกว่าคุณตาคุณยายสมัยตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยถึง 86% Consumer Affairs เนี่ยเขาเทียบให้เราเห็นนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยทำไมเงินของคนรุ่นใหม่เนี่ยถึงได้มีค่าอ่อนลงไปเรื่อยๆแถมอ่อนกว่าตอนสมัยที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นวัยรุ่นซะด้วยซ้ำไปนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยฮะราคาบ้านเฉลี่ยในสหรัฐอเมริกาเหลือเชื่อนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยราคาบ้านเฉลี่ยในสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหลังน้อยหลังใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 39,400 ดอลลาร์สหรัฐก็ตกแล้วเนี่ยเฉลี่ยหลังหนึ่งในอเมริกาเนี่ยครับประมาณ 11.1 ล้านบาทครับนั่นก็หมายถึง ราคาเฉลี่ยของบ้านในปัจจุบันเนี่ยแพงกว่าบ้านในเมื่อ 52 ปีที่แล้วที่คุณปู่คุณย่าตายายสามารถซื้อหามาได้หลังนึงเนี่ยแพงกว่ากันถึง 100% สมัยก่อนเนี่ยนะครับในปี 1970 เนี่ยราคาบ้านเฉลี่ยในอเมริกาเนี่ยยังตกอยู่แค่หลังละ 185,000 ดอลลาร์แต่ปัจจุบันนั้นเฉลี่ยหลังละ 309,000 ดอลลาร์ เรื่องบ้านมาดูเรื่องค่าเทอมครับค่าเทอมเนี่ยก็ปรากฏว่า 1 ปีที่ผ่านมาเอาเฉลี่ยถ้าจะเรียนในมหาวิทยาลัยของรัฐบาลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับปรากฏว่าค่าเทอมเนี่ยสูงกว่าเมื่อ 52 ปีที่แล้ว 310% เหลือเชื่อนะครับคนรุ่น Gen Z ในปัจจุบันถ้าจะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยหรือว่า college ดังๆของอเมริกาแล้วเนี่ยจะต้องจ่ายกันเฉลี่ยเนี่ยนะครับ 11,360 ดอลลาร์ก็ประมาณ 48,000 กว่าบาททั้งที่สมัยคุณปู่คุณย่าเรียนกันอยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับจ่ายกันเพียงแค่เฉลี่ย 99,000 กว่าบาทหรือ 2,768 ดอลลาร์ จากเรื่องของค่าบ้านค่าเทอมแล้วมาดูค่าน้ำมันกันหน่อยนะฮะค่าน้ำมันเองเนี่ยเขาปรากฏว่าคน Gen Z ในปัจจุบันเนี่ยคุณต้องซื้อน้ำมันตามปั๊มหรือไปเติมเองเนี่ยนะครับปรากฏว่าต้องจ่ายค่าน้ำมันอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย4เหรียญ70 เซนต์นั่นก็คือเติมกันแกลลอนละ169 บาท 20 สตางค์แต่เมื่อ 52 ปีที่แล้ว ราคาน้ำมันเฉลี่ยตามปั๊มของอเมริกาเนี่ยอยู่กันเพียงแค่ประมาณ3ดอลลาร์คือเติมกันแค่ประมาณ108 บาทเท่านั้นแต่ผ่านมา 52 ปีต้องมาเติมกันประมาณ169 บาทนี่คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเปรียบเทียบกันระหว่างกำลังซื้อของคนรุ่นปัจจุบัน Gen Z และก็สมัยตอนคุณปู่คุณย่าที่เขาเป็นวัยรุ่นนั่นเองครับมันเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าผมจะยกตัวอย่างจากอเมริกาแต่ว่า Gen Z ทั่วโลกขณะนี้ต่างก็มีพฤติกรรมกำลังซื้อที่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่เป็นข้อมูลสถิติมันก็ทำให้เห็นนะครับว่าทำไมคนรุ่น Gen Z ปัจจุบันจึงกลายเป็นคนที่กำลังเผชิญปัญหาที่เรียกกันว่าของมันต้องมีแต่กำลังซื้อมันไม่มีเท่ากับรุ่นพ่อรุ่นแม่เพราะฉะนั้นคนรุ่น Gen Z เนี่ยใช้ชีวิตอยู่อย่างชนิดที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดและอาจจะยากลำบากซะด้วยซ้ำไปนะครับเป็นเพราะอะไรเรามาดูกันนะครับปัจจัยข้อแรกเลยนะครับค่าเงินลดน้อยทุกปี และมันก็ลดลงไปเรื่อยๆไม่เหมือนกับราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นบ้างลดลงบ้างตามหน้าปั๊มเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับค่าเงินเนี่ยเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่าเงินจะน้อยลงไปเรื่อยๆจากเงินใหญ่กลายเป็นเงินเล็กพอมาดูปัจจัยที่2ก็น่าสนใจครับรายได้โดยเฉพาะเงินเดือนขึ้นไม่ทันกับเงินเฟ้อที่ขึ้นในแต่ละปีอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าในแต่ละปีนั้นเขาปรับเงินเดือนกันเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะรู้ครับว่ายิ่งมาเจอปีนี้กับปีหน้าที่เงินเฟ้อแพงขึ้นไปถึงระดับ 10% ทำงานอะไรที่จะได้การปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นถึงปีละ 10% เป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับต่อมาฮะพฤติกรรมของการเก็บออมนะสำหรับคนรุ่น Gen Z เนี่ยผมว่ามีลักษณะของการที่เก็บออมเงินไม่แข็งแรงถึงขั้นอ่อนแอเมื่อเทียบกับสมัยคุณพ่อคุณแม่ดูจะเป็นเรื่องจริงนะครับเขาเรียกว่าสุขภาพการเงินนั้นไม่แข็งแรงในเรื่องของการเก็บออมหอมรอมริบในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับวิธีคิดของคนรุ่น Gen Z อันนี้อาจจะไม่ทุกคนแต่คนส่วนใหญ่จะบอกว่าของมันต้องมี <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะฮะเพราะว่าวิธีคิดของมันต้องมีมันจะไม่แตกต่างอะไรกับโรคมะเร็ง ทางด้านการเงินสำหรับคนรุ่น Gen Z และอย่างที่เราทราบกันทั่วไปนะครับว่า มะเร็งถ่ายทอดทางพันธุกรรมส่งต่อถึงรุ่นถึงหลานได้ด้วยเพราะฉะนั้นยิ่งคนวัยรุ่นบอกว่าของมันต้องมีแต่กำลังซื้อมันไม่มีเพราะกำลังเก็บออมไม่แข็งแรงยิ่งจะทำให้ลำบากต่อไปสำหรับคนรุ่น Gen Z ที่อยากจะมีทายาทกันด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับคนรุ่น Gen Z เนี่ยยังตกหลุมรักอะไรทราบไหมการลงทุนที่ชอบมีความเสี่ยงจัดๆแรงๆเพราะหวังว่าจะได้โอกาสโชคดีได้ผลตอบแทนชั่วข้ามคืนเหมือนกับลงทุนมาตลอดชีวิตวิธีคิดนี้ก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับเพราะว่าต้องการจะเข้าเร็วออกเร็วนั่นเองครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับยุคในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนครับเป็นความกังวลสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่แล้วยิ่งมีลูกหลานในยุค Gen Z 10-25 ปีและสะท้อนออกมาทางสถิติตัวเลขการจับจ่ายใช้สอยกำลังซื้อแบบนี้น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราคงไม่อยากเห็นนะครับว่าของมันต้องมี แต่กำลังซื้อมันไม่มีเท่ากับพ่อแม่จะเกิดขึ้นยาวนานแค่ไหนครับ